เลยเรื่องไงเนี่ย
กล้องนะ
เราควรถอยหลังนิดนึงไหม
หมดไหมครับเนี่ย
เตรียมนับนะคะ เราจะนับแล้วนะคะ
เอออย่าเปิดแฟลชแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหน้าละลาย
โอเคหนึ่ง สองสาม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่คือพิธีการเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ แค่นี้ค่ะ
ไม่เห็นเตรียมกันเลยเมื่อกี้
ใครถ่ายได้ก็คือถ่ายได้ไป
นะคะค่าเช่าสถานที่ปรับแล้วค่ะ คิดตังค์เพิ่มแล้วค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอเค
อันนี้อะไรอะครับ
พอแล้ว ไม่พี่ต๊อบเหรอ พี่ต๊อบ
ผมว่า แฟนๆเราก็อยากฟังเพลงแล้วล่ะครับผม
ไม่ก็เป็นอย่างนี้นะครับเวลา เอ เอฟ ซี มารวมกันจะพูดมากอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราทุกคนก็มีความสุข
ครับผม
แล้วก็วันนี้ก็ได้มาแชร์ความสุขนี้กับทุกคนนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทั้งเจ็ดคนแล้วก็ดิวด้วยที่ได้มาด้วยนะครับในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆนะ